ค่ะ มาดูต่อกันนะคะเพราะเมื่อเช้าเจ๊จ๋า ให้ดูตอนที่เขาออกแบบใช่ไหมคะแล้วโทรศัพท์มันก็ตัดไปเนี่ยค่ะ แค่ตอนนี้บ่าย 3 โมงนะคะ งานคืบหน้าไปเยอะมากสระฟรีฟอร์มนะคะสวย ฟรีฟอร์มลูกนี้ ตรงเนี้ยลึก3 เมตรกว้าง4 เมตรก็เดี๋ยวตรงนู้นจะเป็นคลองไส้ไก่ไปตรงนู้นนะคะตัว L ไปถึงนู่น แต่ว่าอีก2 วันก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ปรับแต่ง สันนะคะ ก็ คืบหน้าไปเยอะค่ะวันนี้อัปเดตนะคะเดี๋ยวจ๋าก็จะทยอยลงให้ดู นี่ค่ะน้องเขาทำงาน แค่ช่วงประมาณ 10 โมง 11 โมงค่ะที่เริ่มขุดตรงนี้ค่ะ 11 โมง ไม่กี่ชั่วโมงก็เริ่มจะเสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคันบ่อกว้างนะคะ โอ้เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้เลย เริ่มจะเป็นรูปร่างสวยแล้วค่ะ เริ่มจะเป็นรูปร่างแล้วเนาะ เจ้าจ๋าก็ นะคะเห็นไหม สระฟรีฟอร์ม ส่วนมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ แล้วก็ประมาณนี้เลย นี่เขาก็แต่งคันบ่อ เบิร์มค่ะแต่งเบิร์มอยู่ แต่งเบิร์มทำงานถ้าคนขับแมคโครใจเย็นนะคะ ถ้าใจไม่เย็นนี่ทำยากนะต้องเป็นคนใจเย็นอารมณ์เย็น นี่ค่ะเขาจะแต่งเบิร์ม เอาขึ้นมาโกยทำเบิร์มทำคันบ่อนะคะนะคะกองทีละตะกร้าทีละปุ้งกี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่ามันคืบหน้ายังไงตอนเย็นบางทียายจ๋าอาจจะมาอัปเดตทีนึงนะคะถ้าไม่เหนื่อยนะคะเพราะวันนี้เหนื่อยคุมฟางค่ะนะคะ กว้างๆนะคะ นี่ค่ะ นู่นปู่จ๋าขนฟางค่ะกองเรียบร้อยแล้ว อัปเดตนะคะวันนี้สระฟรีฟอร์มเริ่มขุดแล้ว สระฟรีฟอร์มเริ่มขุดแล้วแล้วก็ ฟางก็เริ่มทยอยขนนะคะ พรุ่งนี้คาดว่า ไม่รู้ว่าย่าจ๋าจะคุมดีไหม จะคุมดีไหมวันนี้ ทยอยคุมนะคะ เดี๋ยวก็วันนี้ ก็อัปเดตการขุดสระฟรีฟอร์มวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าก็จะมาคุมฟางนะคะ ก็เดี๋ยวพอตอนเย็นถ้าเกิดย่าจ๋าได้ออกมาก็คงจะมาอัปเดตให้ดูกันตรงนู้นนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๋าพาปลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าพาปลูกด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ